รวบตัวชายปริศนากลางคอนเสิร์ต BLACKPINK หลังกระทำสิ่งนี้ขณะชมการแสดง แฟนๆ หลายคนทราบกันดีว่าในตอนนี้สี่สาว BLACKPINK กำลังอยู่ในช่วงทัวร์คอนเสิร์ต ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยล่าสุดไม่นานมานี้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ 1 ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตระหว่างที่สี่สาวกำลังทำการแสดงอยู่บนเวที โดยเธอได้เล่าว่ามีชายหนุ่มปริศนากำลังพยายามลูบคลำและช่วยตัวเองแบบไม่เหมาะสมอยู่ในคอนเสิร์ตก่อนที่เขานั้นจะถูกเจ้าหน้าที่จับตัวออกจากที่นั่งไปอย่างรวดเร็ว โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 14 พฤศจิกายน และนิวเจอร์ซีย์วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่าน